โห เฮียกูลองเลยช็อตนี้
หนีไป
ตรงกลาง
My ult's not ready.
ยิงกูนี่เลยเหรอวะ
สแกนกลาง
ผมไม่อยากเล่นละ ไอ้เชี่ยไอ้พวกโกตองสัตว์
B มี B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  มีอ่ะเดินกลับแล้ว
ช็อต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  ช็อตเยอะเลย เยอะเยอะ ไม่เห็นคิวจอยนะ
สองตัวอยู่นี่หมดเลยครับ
อยู่กับเพื่อนมาเลย
ก็ยังอ่ะ
เข้าแล้ว
อยู่กับเพื่อนอยู่
สว่าบันทึก
โจกรอผมด้วย
ปิดประตูแล้ว
น่าจะโดน โอ้หลังเข้า
Spike planted.
Hawk out. Blinded.
โจมีหมาปะ
มาไปแล้ว
Last player standing.
ยังไม่โดน
เมนตัวนี้
One enemy remaining.
ไหน
ใต้ตีน
Barrier created.
โอ้โห เนี่ย เลยไม่โดนเฉย
Time to stock back up.
เฮ้ยเฮ้ยเจ็ดโอ้น่าเบื่อว่ะเดี๋ยวนี้อย่างงี้เฮีย โชว์เก็บหลายจอแบบต้องใส่ความ
ผัดจุกสโมกเลย ถ้าแกว่าเสร็จแล้วสโมกให้เราทีนะเราว่าจะจุกสโมก
โอ้โห
มามามา
เดี๋ยวกูวิ่งอ้อมซ้าย
กลับอ่ะ
เฮ้ยมันทางกูอ่ะ
กลับแล้วกลับแล้ว
มีสองตัวสามตัวเลย
อุ้ยไม่ชอบ
และ
เข้ากลางเข้ากลาง
ตอนแรกมันกลับแล้ว
เข้ากลางเข้ากลาง
เราไปหาซ้ายดิ
เฮ้ยเข้ากลางเข้ากลาง
147
Last player standing.
ขวาอะไร ไปอยู่แต่ว่า
เหลือลำ
ทักแม็กเลย
Spike planted.
ขวา ขวาหลัง ขวาหน้าด้วย
มีน้ำหลัง เดี๋ยววิ่งเองวิ่งเอง เรียบร้อย
What will it be this time? Have any patterns emerged yet?
ให้นนไปแท็บเอแท็บไปดีกว่าวะ
ระเบิดอันนี้ระเบิดทางกระสุนอะไรที่เป็นกองกระสุนปืนใหญ่ ระเบิดทิ้ง
Don't give them ground.
เพชรเหมือนจะหัวแตกแล้วเหรอ มีกลางกลางสองคนเลย
เฮ้ยหน้าบีมี
กลางเยอะ
Hawk out.
รถก็ผิด
กลางกลาง
ประหมาหน่อย
โอ้แฟดแต่กู
ประหมาไงก็ผิด หน้าบีมี
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง
นี่ตัวนี้
ไม่ต้องพีไม่ต้องพีเชื่อกู
อุ้ยสองตัวเลน่าเจ็บนะ เลน่าคิวจอย เจ็บเลย กลางสาม ลองมาเก็ต
เข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว
โลกเข้าแล้ว
มาร์เก็ต
บ้าบอ่ะ
มีตัว
โอ้โห เนี่ยมันวิ่งให้หัวเลยวะ กลางกลางสองเลยเว็บ
ไอ้ไกลเอไอ้ไกลบี
อยู่หนักหนักโอเคโอเค
หน้าบีหน้าบี
เล่นเควสเสริมก่อนเอ้ยเล่นเคลียร์พื้นที่ก่อน
บอมดรอป ใช่ป่ะ
ใช่บอล
Last player standing.
120 120 120 120.
30 seconds left.
โอ้โห ไอสัตว์เอ้ย ทำไมเราชอบพลาดช็อตง่ายๆวะ
I'm amped. Let's go. I got things to do.
เป็นทุกคนเลย
มีจักรนัดอยู่ข้างใน
ก็ชอบในบางทีเป็นคนใจร้อน
เยอะเนี่ย มันเยอะ
Get out of my way. Hawk out.
กลางเยอะกลางเยอะ
Blinded.
เข้าบี
ระวังระวัง
โอ้โห
ได้เปิดนี่
ได้โทษเลย
ช็อตช็อตช็อต เก็บแล้ว เว็บ ผมพี่ว่ะ
ช็อตช็อตช็อต
อยู่อยู่อยู่มันเจ็บแล้วมันเจ็บเจ็บอ่ะ
เข้ามาแล้วเข้ามาใส่แล้ว
กูอยู่
ไอ้นี่ไม่รู้เรื่องนะเจ๊ไอ้สัตว์ว้าปะว้า
ปา
Opponent time to hunt.
เพื่อนเพื่อน
ระวัง
เข้าบีเปล่าวะ
เอเคลียร์จัดเลย
One enemy remaining. Spike down mid.
Hawk out.
Long.
เชเว่ย
มันระเบิดแล้ว
กูยิงตายไปหลายตัวแต่กูไม่มีปืน
Let's go.
หรอค่ะ
เราไม่ได้ภาษาสาม เราจะมันเป็นภาษาสามแล้ว
พูดอยู่ค่ะ
มันเรื่องแบบ
มาแล้ว
Found
บอมโดนว่ะ
จะมาเอานู่นจะมา
ยิงไปดิ บีลิง
บีหมดเลย
There's another.
เข้าใจหรอก
Spike planted.
กูอยู่ไกลนะกูอยู่ไกล
Hawk out.
โอ้โหเฮ้ย
ต้องเดินเดิน
Your duty is not over.
โอ้โห120
Last player
โอ้ยไอ้สายสองเว็บสายสองมาเก็ต
Ready.
มาเก็ตกับเมนมาเก็ตกับเมนโอเคไอ้นี่เดบอสแปลว่าคือจอนเมนคนเดียว
No charges left.
เฮ้ยไม่เห็นศพโอเมนตั้งอยู่อะปักก็
I can't see them yet. But I can feel them
ไปดูเข้า
ready.
ดีนะเราสั่งอาหารมาแล้ว
แล้วเขาจะมาส่งแล้ว
ส่งเสร็จแล้วค่ะ
อยู่ที่บอมนี่แหละ
เอาลงไปเอามาแล้ว
ค่ะเนี่ยเล่นเกมไม่สนใจเขาเลย เล่นเกมจนไม่สนใจคุณภาพชีวิตเขา
กูกับ M4 เจอแซมแล้ว
โอมันไปรอมืดตรงนี้ได้ปะถ้ามันมา
เออบีสี่แล้วว่าไหวแล้ว
Hawk out. Blinded.
มี
โอ้มือชาไปเพื่อน
Time to hunt.
ตรงกลาง
หน้าอยู่หน้าใกล้หน้าใกล้หน้าใกล้
ใกล้ง่าย
หน้าใกล้หน้าใกล้
ตอนที่พี่โชคแฟดโดนอ่ะ มันน่าจะมืดเลยเว้ยเมื่อกี้เสียดายว่ะ
One down.
Last player standing.
โอ้ย
ถ้าสกายแฟดโดนมามืดให้เลยนะ
Last round before the switch.
Don't save anything.
เอห้า ไม่
Last chance to use our stuff.
ไอบีห้า
รอดูวันนี้ก็
จะปาเอาไปเข้าลงไปน่าจะได้อยู่เอ๊ะรถถังเกียร์
I got yous, okay?
ระวังกลางนะ
Get out of my way. Hawk out.
นี่มี
ไม่มี
บอมบี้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 
เพราะว่าตัวเดียว
บอมไม่ได้ทำไม่ได้
พอแล้วเพราะว่าบีอ่ะ
โอ้โหชัดเจน
Heal up, squad.
ค่ะใช่
เดี๋ยวรอพี่แป๊บนึงพี่ฮิวให้ก่อน
เธอขอตึงอยู่แป๊บนึง
ลวก
Healing over here.
กำลังไป
เขาดูไป
อยู่จอยยัง
เข้าไปแล้วเข้าไปแล้ว
อยู่จอย
เข้าไปแล้วตัวนึง
Spike
โอ้โห
down B.
มันแม่นว่ะยิงตัวมันแค่ได้เว็บ สวย
One enemy remaining.
สวย
ถุงตกเหรอ
Switching sides.
พายุเข้าเลยเหรอคุณโชค
เขาเก็บผ้าก่อนได้ไหมอะ
Try the same
ได้เลยครับ วิ่งเลยครับ
กินอะไรดีนะ ข้าวเย็น
หายไป
เล่นเกมอยู่ เล่นเกมอยู่ คุยด้วยไม่ได้เหรอ เธอเขาดูผิดมันเป็นของที่เกาหลีไม่ใช่ของที่ญี่ปุ่น มันเป็นของที่เกาหลี
I have your back.
เดี๋ยวบอมลงแล้วนะ drop shift drop shift สายบน
โอ้ไอโอเมนจะเบ็ดทำไมอ่ะโอ้ย
เล่นอะไรนะสกายไปเก็บข้าว
คุณฉันแม่มันใจฉันพูดนะ
ไปเน็ตกระตุกเลยอ่ะไม่มีหนูตกที่หูเน็ตไปแล้วอ่ะ
อะไรนะคุณโชค
เน็ตกระตุกเลย
ฮะ
เน็ตกระตุก
Healing over here.
ไอ้กระตุก
เออ
อ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เนี่ย warp เลย warp อย่างเดียวเนี่ย
ไปช้าๆคุณโชคอย่าเราเร็ว เดินช้าค่อยๆเดิน
Hawk out. Reloading.
อยู่ที่เดิม
Reload.
Reloading.
นี่มันทะลุบ้างเปล่าวะ
Our spike carrier down.
โอ้โห
Spike down A.
เออ
ไม่หัวกู
One enemy remaining.
ไม่รู้ไม่รู้เลย
เฮ้ย
Drop the spike.
สวย
I have retrieved the spike.
มืด
เต้นเต้น
Last player standing.
โอ้ย โอ้ยสวยสวยโอ้ยดีนะพี่ใครร้อง
We know more than we did before. Let's
ใจแม่งอยู่กับการวางสไปร์ว่ะ
เธอฉัน
ดีนะฟังทีมั้ยเอ๊ะเพื่อนฝั่งนะ
Pull your socks up.
ก็มันฟอนมานะ
ทำแบบนั้นเลยเหรอ
เอส
เอ็นมันใช่ไหม
ใช่
I got the spike.
เสียงมีหุ่นอยู่แถวนี้อยู่
อ่าเดน่ามิด
ระวังพี่จอย
มันอยู่โดนเลน่าอยู่มาร์เก็ต
อยู่ในโบส
Here.
อย่าลืมกระทืบไล่
Hawk out.
สี่ลง
Reloading. Heal up, squad.
เข้ามาเลยเข้ามาเลยเข้ามาเลย
เข้าไปเข้าไป
จออยู่
Spike down B.
ตัว
No charges left.
ล็อกทางเดียวปิดบอลให้แล้ว
Planted the spike.
มีกระสุนอ่ะ
อ๋อสวิตช์สวิตช์ไม่รู้เดินมาเก็บปืนมานะ
มาเก็ต
ระวังมันบีนข้ามบอลได้นะเว้ยมันพยายาม
มาดิพี่มาดิมาดิ
เจ็ดอยู่หน้าวอล
ข้างหลัง
เขาว่าอยู่ไหนอะ
อยู่ขวาแก้วเวฟเมน
B.
ใจเย็นใจเย็น
Reloading.
ชนะละ
One enemy remaining.
ยิงมันยิงมันสวยสวยไอ้ดามจะกินทุเรียนเหรอ
Just let them try to catch me.
เออไม่งามไม่น่า
มี
น่าไปเลยหรือเปล่าน่ะ
ตามที่บนหัวสามดาวสามดาว
Keep up.
โอเค
Carrier is killed.
Spike down mid.
ไม่โดนไม่โดน
Hawk out.
I have retrieved the spike.
ล้มลงหมดลงหมด
I got the spike.
I have dropped the spike.
Last player standing.
ปิดไฟด้วยนะ
เก่งมากพี่หนูคือเก่งมาก
Where will they go this time?
โชคเซฟซื้อเต็มเลย
ไอ้
ซื้อยังไม่ได้
ก็ซื้อเต็มมันก่อนนะ
Time to mobilize my pack.
โจไม่ซื้อปืนใหญ่เหรอ
ซื้อไม่ได้ซื้อไม่ได้
ทำไมอ่ะ
สั่งไม่พอ
เอาดังพอ
Hawk out. Blinded.
Camera taken.
Time to hunt.
ไอ้นี่คืออะไร
เวฟ
โอ้ยอยู่ข้างใน
ที่เดิมนะมีตัวว่าข้างบนรับบนให้อยู่
Spike down A.
ฟันด้านหัว
บอลข้างบนไทยเว้ย
โอ้ย80
One enemy remaining.
ที่เขาแม่นจังนะ
ไม่ชัวร์เหมือนกันมันมีแบบสีเหลืองกับสีนี่ใช่ไหม เดี๋ยวกูปาบาลา สวย
เฮ้ยได้ใส่ดูจากใคร
Last player standing.
ไม่
ว่าละ แปลก
เฮ้ยมึงกูกินนะเพื่อน
ไม่กู้ไม่กู้ไม่กู้ เฮ้ย ไม่ได้
เก็บชีวิต
ๆอยากหรอ
Clutch.
ฉันไม่ได้จะขออะไรหรอก
They will scurry, and then they will die.
เดี๋ยวกูเก็บลงมาข้างขวานะ ดูอยู่ดูอยู่
บีไหม เดี๋ยว
ไม่เข้าปะ ไม่เข้าไม่เข้าผมปาไปแล้ว เป็นบอม
เฮ้ย
Reloading.
เฮ้ย
หลังเข้าเหรอ
ฉันไม่ได้ขอ
เดี๋ยวเดี๋ยวออกออก
หรอก
ไอ้แปดให้ไหมเพื่อนบี
ดูนะคะ ข้างบน
ข้างบนตัวหนึ่ง
Enemy spotted. Hawk out.
ข้างบน
ข้างบนตัวหนึ่ง
Reloading.
เด็กแตกกลาง
I'm out of stuff.
น่าจะไหว
Last player standing.
80
เอ้า เอ้าไฟต้องติด
เฮ้ยบนเขามีรถ
Match point.
I hate to say it, but probably best to play as a team. So, what's the plan?
แล้วก็สองทิศ
เออ
สองทิศไกล กูเล่นอีแตก
ไปบีไหม
นะบีบี
ไปบีไปบี พี่จอย
I got the spike. Reloading.
จะปั่นไหม
Hawk out. Blinded.
มันจะมา
Get out of my way.
Reloading.
Reloading. Hawk out.
โอ้ไม่หัน
อยู่ครบอยู่ครบอยู่ครบ
เข้ากลาง
ไปก่อนเลยไปก่อนเลย เว็บ เว็บ
เราไม่อยู่
ไปเร็ว
ตรงไหนวะ
บอมบอม
สองคน
บอมบอมบอม
เว็บ market
บอมบอมนะ
Out.
บอมบอมไม่ได้อะแหลกอะ
market market อยู่
Planted.
อ่านมาช่วยหลังนะ
market ไปละ
One enemy remaining.
เออ
แต่
อยู่ B เมื่อกี้นะโอเคข้างบน
สวย
กูเล่น
ข้างบน
ดิ้ง
Do not fight us.
ปืนนะ เอาจริง10,000%ครับ
ตอนนี้จบแล้วเลิกมันเน็ตมันแหลกมากเลย
ได้ค่ะ
อีก5 วิ
จ้า นะคะ
วันนี้อยู่คอนโดทั้งวันเลย
Hawk out. Blinded. Time to hunt.
ในไซส์หมดเลยอยู่ในไซส์ไม่มีนะไม่เจอนะผมแอบป่ะไม่รู้ไม่เห็น อยู่ข้างบนหรือเปล่าข้างบน
ในใจไม่เจอ
ข้างบนข้างบน
ข้างบนสามข้างบนสามมีเจ็ตกับเลน่าสองคนมีตามไปหนึ่ง
Spike down A. Last player standing.
You should run. Reyna killed.
หายแล้ว
โคตรเลย
ไม่ใช่
Defenders win.
เจอหรือไม่เจอเดี๋ยวไปชม
อยู่ข้างบนแล้วในไซส์ไม่มี
เชื่อว่าในไซต์หมดเลยแต่ถ้าบอกว่าในไซต์ไม่เจอ
รถถัง
วันวัน